สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ จะเป็นแนวทางของเลขล๊อคกิ๊ก บวกซองสุวรรณค่ะ เลขเพิ่นเข้าสามงวดติดสามงวดซ้อนเด้อค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันตามไปมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ อย่าลืม ลาวพัฒนา เลขล๊อคกิ๊กค่ะ แนวทาง เพิ่นก็ได้เอามาวางทางช่องเนาะไปเบิ่งแนวทางของเลขล๊อคกิ๊กกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของเลขล๊อคกิ๊กเนาะค่ะ เลขล๊อคกิ๊กวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าตัว เบิ้ลเนาะค่ะหกหก วิ่งรูดก็เข้าหก หนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ สองตัวมาตัวหนึ่งค่ะบนล่างเพิ่น ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะเลขล๊อคกิ๊กหลุดก็บ่หลายงวดดอกค่ะ ไปลุ้นกันต่อใหม่คือเก่าล่ะค่ะถึงจะหลุดบ่หลายงวดเนาะ ไปใหม่ มื้อนี้ก็มื้อใหม่เดือนใหม่พร้อม เมษาเนาะ เฮาก็พิจารณากันใหม่กับแนวทางเลขล๊อคกิ๊กเนาะค่ะลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ไปคือเก่าตามต่อค่ะมีไผใดบ่น้อสายวิ่งสายรูด เบิ้ลนี่มองข้ามกันมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวใจเบิ่งประวัติเลขล๊อคกิ๊กจักหน่อยเนาะค่ะ เลขล๊อคกิ๊กวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นก็เข้าไปวิ่งรูดห้าหกหกแปดเต็มเต็มเนาะค่ะ ยี่สิบหก วิ่งเข้าไปสอง สองหก บนเนาะค่ะแบบบ่ได้กลับคือกัน สามงวดติดเลยค่ะ เลขล๊อคกิ๊กเนาะ เข้าสามงวดติดต่อกัน วันที่ยี่สิบเอ็ดก็เข้าไปวิ่งรูดเนาะค่ะประวัติล๊อคกิ๊กจักหน่อยเนาะค่ะบ่หลายงวด แต่ก็เข้าไปติดเนาะค่ะ ให้มีให้เบิ่งน้อยๆบ่หลายงวดปานใดสามงวดติดกันเด้อค่ะเป็นจั่งใด เอฟ ซี ล๊อคกิ๊ก ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ไผไผได้ก็ดีใจนำคันบ่ได้เฮาก็ไปใหม่ตัวมื้อแลงเนาะ ไปใหม่ตัว วันที่สองเฮาก็ไปกับล๊อคกิ๊กใหม่เดี๋ยวเฮาก็ได้เนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อ มื้อใหม่เด้วันที่สองเมษายนสองห้าหกแปดเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนา วิ่งรูด เพิ่นให้มาแล้วค่ะเจ็ดกับแปดเนาะ สองตัวสี่หางเจ็ดเก้าแปดเก้า เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดแปดแปดค่ะ สามตัวสามหางเนาะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะ กับลาวพัฒนาเนาะ ไปต่อกัน ตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะวิ่งรูดเพิ่นก็เน้นวงกลมไว้แปดตัวเดียวเนาะค่ะ เน้นแปดตัวเดียว สองตัวสองหางค่ะแปดเก้าแปดหนึ่ง เบิ้ลก็อย่าลืมเด้อพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เบิ้ลก็อย่าลืมเด้อค่ะ เจ็ดเจ็ดแปดแปดนี่ สองหางสามตัวเนาะค่ะ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหนึ่ง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊ก ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ขาดบ่ได้คือกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะผู้เพิ่นเข้ามา รับฟังรับชมมากดไลค์มากดติดตาม มาคอมเมนต์เนาะมาให้กำลังแรงใจทางช่องน้อยๆของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ ไปต่อกับ ซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณวันที่สามสิบเอ็ดเลขเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดก็ไปต่อคือเก่าล่ะค่ะหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุด เอฟ ซี เพิ่นใจดีเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกหลุดก็บ่โดนค่ะ เอฟ ซี ซองสุวรรณ เนาะ เลขเพิ่นเดินดีอยู่แล้วค่ะของซองสุวรรณเนาะ เจเพิ่นเอามาวางแนวทางทางช่องเจตา วันเจตาก็ตามไปเบิ่งทาง ช่องของล็อกกิ๊กพารวยช่องของมาดามเนาะซองสุวรรณนี่ เป็น เอฟ ซี เพิ่นมาโดนแล้วค่ะเจตา ของซองสุวรรณเนาะค่ะ มาเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยค่ะ ไปให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะของมักของชอบ ซองสุวรรณวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นเข้าไปห้า วิ่งห้าสองตัวเข้าไปตัวหนึ่งด้วยค่ะ ซองสุวรรณวันที่ยี่สิบหก เพิ่นก็เข้า วิ่ง วิ่งสอง สองหกเนาะค่ะสองตัวเต็มเต็ม บ่ได้กลับเนาะ ซองสุวรรณเข้าไปติดติดเนาะค่ะ วิ่งรูดเข้าไปแปด แปดล่างเนาะค่ะ แปดสี่ เต็มเต็มค่ะสองงวดติดประวัติของซองสุวรรณเนาะ สองงวดติด วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะวิ่งรูดเข้าไป เจ็ดกับเก้าเนาะ เจ็ดกับเก้านี่บนล่างเนาะค่ะเพิ่นก็เข้าตัววิ่งล่างเป็นเจ็ด เก้าเป็นบนเนาะค่ะ ประวัติของซองสุวรรณค่ะพี่น้องเอาไม้กันเบิ่งพ่อหอมปากหอมคอเนาะ เบิ่งน้อยๆ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของซองสุวรรณกันค่ะตามต่อวันที่สองเมษายนเนาะ ไปกันต่อไปใหม่กับซองสุวรรณ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดของซองสุวรรณให้มาห้ากับเจ็ด แต่เพิ่นก็จะเน้นหาตัวเดียวเด้อค่ะเน้นหาตัวเดียวที่วงกลมไว้เนาะ สองตัวสี่หางห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสามเจ็ดสามค่ะ เบิ้ลก็จะมีห้าห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหาง เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าสามเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ สองเมษามือแรง จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ล้นหลามอยู่ดอกค่ะซองสุวรรณเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเพิ่นห้าหนึ่งค่ะกับห้าสาม ห้าหนึ่งกับห้าสามเนาะ สามตัวสองหางเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเด่นตัวเจาะเพิ่นเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสาม แคปหน้าจอค่ะ บอสันก็เขียนเอาเขียนไว้เนาะค่ะ ใครจะตามซองสุวรรณมือแรงเนาะค่ะสองทุ่มครึ่ง มือใหม่เราเฮาก็ไปใหม่เนาะค่ะ ถ้าเพื่อโชคดีเนาะ ถ้าเพื่อใดถ้าเพื่อหมาน มือแรง ไปลาวพัฒนากันเนาะค่ะ จั่งใดก็อยากให้พี่น้องได้คือเก่าล่ะเนาะพี่น้อง อยากให้โชคดีกันเนาะ ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้เนาะ ไปกันต่อเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ สายวิ่งสายรูด แล้วก็ตัวเบิ้ลเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องเจ๊ตามารับชมรับฟังเนาะ แล้วก็แนวทางของซองสุวรรณ แล้วก็เลขล๊อคกิ๊กเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคดีกันมื้อแลงเนาะค่ะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายกันแข็งแรงทั้งใจทั้งกายเนาะค่ะ สุขภาพต้องมาก่อนเนาะ ให้แข็งแรงกันสู่คู่สู่คนเนาะ เอฟ ซี ของเจ๊ตา เดินทางไปไสก็ปลอดภัยเด้อค่ะ เดินทางไปก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ